เหมือนน้ำไหลลงต่ำนะ ต้องฝึกตัวเอง ศีลต้องรักษา สมาธิต้องทำการเจริญปัญญา ทำได้ก็ดีมาก ถ้าศีลก็ไม่ได้รักษา ความเป็นมนุษย์ของเราล้มเหลวแล้ว ธรรมะที่ทำให้เราได้เป็นมนุษย์เนี่ย เราต้องมีศีล ถ้าศีลเราเสียนะ เราก็เสียความเป็นมนุษย์ไป ทุกวันนี้ดูโลก น่ากลัว โลก ศีลธรรมมันหายไป ท่านพุทธทาสท่านหนึ่งพูดนะสมัยก่อน ถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ โลกก็คือหมู่สัตว์นั่นเอง ถ้าไม่มีศีลมีธรรมก็วุ่นวาย หาความสงบสุขไม่ได้ ทุกวันนี้เราก็เห็นนะว่า แต่ละคนก็เต็มไปด้วยการเห็นแก่ตัว เรียกร้องแต่สิทธิ ไม่สนใจหน้าที่ เด็กๆก็ไม่รู้เรื่องหน้าที่ คิดแต่จะเรียกร้องสิทธิ เมื่อก่อนมันมีวิชาหน้าที่พลเมือง ไม่ได้สอนวิชาสิทธิพลเมือง สอนหน้าที่ นี่เราก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองนะ ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด หน้าที่ต่อโลก ต้องทำอะไรบ้าง หน้าที่ ต่อครอบครัว ต่อลูก ต่อสามีภรรยา ต่อคนใต้ปกครอง พระพุทธเจ้าก็สอนเรื่องเหล่านี้ไว้ในเรื่องทิศหก ไปดู Google เอานะเรื่องทิศหก เราทำหน้าที่ของเราให้ดี นี่หน้าที่ต่อตัวเองที่สำคัญที่สุดเลยคือการพัฒนาจิตใจของเรา ขั้นต่ำสุด ของความเป็นมนุษย์ตั้งใจรักษาศีลห้าไว้ให้ได้ อย่าให้ด่างพร้อย บางคนไม่ถึงกับขาดนะศีลไม่ถึงกับขาดแต่ด่างพร้อย กระพร่องกระแพร่ง ไม่สำรวมไม่ระวังศีลก็เสียหาย บางทีไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปนะเสียหาย อย่างฆราวาสมีศีลห้า รักษาไว้ให้ดี อย่างพระก็ศีลเยอะหน่อย พระทำตลกขนองอะไรเนี่ย เสียศีล ไม่ใช่หน้าที่ นี่คนไม่ได้เรียนธรรมะนะไม่ได้ศึกษาแยกแยะไม่ออกนะ เห็นพระทำอะไรบ้าๆบอๆชอบซะอีกนะ ยกย่อง ที่จริงศีลมันเสียไปแล้วนะ นอกจากเรื่องศีลนะต้องตั้งใจรักษาไว้ก่อนนะ เบื้องต้นนะต้องตั้งใจ ที่จะงดเว้น ถ้าฆราวาสก็ตั้งใจงดเว้นการทำบาปอกุศลห้าข้อนะ ถ้าเป็นพระก็สำรวมระวังในปาฏิโมกข์ ในอภิสมา